อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม MIR โฟร์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง และมีบั๊กอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ อยู่ในช่วงของการเสริมดวง ลองดูแล้วกันนะผมทำการสุ่มนั่นสุ่มนี่นะครับผสมนั่นผสมนี่แล้วแม่งเป็นยังไงบ้าง ว่าดวงมันเนี่ยจะสุดยอดขนาดไหนนะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมนะครับ ยังไงผมฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญนะครับ ทาง RICHMAN SHOP เนี่ยรับเติมเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROM ROX พับ จี Free Fire อาร์ โอ วี Genshin Valorant นะครับ และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมสนใจเติมเงินเกมไหนยังไงนะครับ กดลิงก์กันใต้ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มี patch ใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ย ของใหม่มาสักทีมาให้สุ่มกันสักทีหลังจากอัดอั้นกันมานานนะครับ แล้วไหนจะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยหอคอยแม่งอัพมาจะเสร็จอยู่แล้ว อัพมาเป็นสิบวันแม่งพอมาถึงวันนี้แม่งบั๊กเฉยรีเฉยรับไข่ไฮด้าไม่ได้บ้างนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับผมอันแรกเลยนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปครับก็คือในนี้ครับ เนี่ยนะครับสำหรับใครที่สุ่มไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ของเมื่อวานตอนที่มันทำการ maintenance server นะครับ ทีนี้ลองกันหน่อยเลยแล้วกันนะ ขอลองกันหน่อยเลยนะครับ ผมไปเลยครับผม มาลองดูดิว่ามันจะมีอะไรได้บ้างนะครับผม แหมอันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยนึงนะครับ ขอสุ่มหน่อยแล้วกันนะครับ ไป ผมว่าแม่งก็ไม่ทองเนี่ยแม่งไม่ทองมาจะเป็นเดือนแล้วมั้งนะครับ เออไอหมายถึงว่าไอเปิดฟรีตรงเนี้ยนะ ผมเปิดไม่ไม่เคยเลยอะ ไม่เคยได้ลุ้นกับเขาเลยผมเห็นคนอื่นเนี่ยติดกันโคมคามสัตว์ดงสัตว์แดงนะครับ ในช่วงแรกๆอ่ะผมมันก็เหมือนกับดวงดีเหมือนกันนะคล้ายๆว่ามันจะดวงดี มันก็ได้มันก็ติดมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยไม่รู้กี่เดือนแล้วเนี่ยนะครับแม่งไม่เห่าไม่หอนอะไรกับเขาเลยครับ ผมทุกอย่างคงที่เหมือนสตาฟอยู่กับที่อ่ะ เออเนี่ยไม่ได้นะครับ ผมว่าไม่ได้อีกอ่ะแม่ง รู้สึกเหมือนเสียเงินฟรีอ่ะเนี่ยเรียบร้อยครับ ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ มาต่อไปนะครับนี่ครับมันมีสองอย่างครับที่เข้ามาให้เราทำการสุ่มได้นะครับ ก็คือกรงเล็บมังกรนะครับ แล้วก็ดวงตามังกร หลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราสุ่มวัตถุดิบมังกรเนี่ย มันก็จะมีโอกาสในการได้ถูกป่ะแต่บอกเลยว่ากรงเล็บกับดวงตาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่เอาเข้าไปนับรวมในวัตถุดิบมังกรนะครับวัตถุดิบมังกรเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแค่เกล็ดหนังเขา นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการรับรายงานมาว่ามันเปิดวัตถุดิบมังกรแล้วได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันราคาแพงกว่าคุณเห็นป่ะเนี่ย สองพันน่ะได้ไมเลจสี่พันเลยนะ นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าน่าจะยังไม่เข้าไปทำการผสมอยู่ในวัตถุดิบมังกรนะครับ ตอนนี้ถ้าใครอยากได้ก็เอาเลยครับ แยกเอาเลยนะครับ ก็คือต้องแยกอ่ะ แยกสุ่มเอาเลยครับ แล้วก็มีมีคนได้เยอะแล้วนี่ผมเห็นนะนะครับ มีหลายคนได้แล้วนะครับผม แล้วก็มันจะมีของใหม่เข้ามาครับ นี่ครับ แพ็คนะครับผมแพ็คกรงเล็บกับแพ็คดวงตามังกรก็เพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าซื้อเนี่ยก็ได้ไมเลจด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของแพ็คอันนี้อีกครับ ที่มันเป็นมังกรมาใหม่ น่าจะเป็นมังกรฝังสมุทรนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับป้าย ซื้อทองได้สุ่มทองด้วยนะครับผมถ้าเป็นแพ็คนะครับผม พรแห่งมังกรฟ้าเนี่ยอันเนี้ยนะครับจะสามารถซื้อซ้ำได้สี่ครั้งก็คือศูนย์ทับสี่นะครับผมต่ออายุตัวละครนะครับ ถ้าเป็นมังกรขาวก็ศูนย์ทับสี่เช่นกันนะครับ แล้วก็ มังกรนะครับบรรพการนะครับ อย่างละสี่เอาง่ายๆเลยครับ เราสามารถซื้อได้แล้วซึ่งในแพ็คเนี่ยก็จะมีทองให้ด้วยนะครับผมมีทั้งทองแล้วก็ที่สุ่มเงินสำหรับก๊อบบินใครดวงดีก็ได้เยอะนะครับ ใครดวงไม่ดีก็ได้ทีละทีละหนึ่งทองสองทองสิบทองยี่สิบทองก็แล้วแต่นะครับผมผสมปนเปกันไป และนี่ก็จะเป็นรูปแบบนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เตือนตรงนี้ไว้นิดนึงครับสำหรับใครที่เล่นใหม่อย่าลืมซื้อนะครับแพ็คนี้เนี่ยมันจะให้เราซื้อฟรีนะครับ ก็คือง่ายๆ เราจะใช้แค่ไอ้ทองแดงเนี่ยต่อวันในการซื้อนะครับผมมันจะใช้ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นี่แหละนะครับ ทองแดงนะครับผมอย่าเข้ามาลืมเอ่ออย่าลืมเข้ามาซื้อแม่อย่าเข้ามาลืม อย่าลืมเข้ามาซื้อกันด้วยนะครับ มันจะซื้อได้ทุกวันนะครับผมแล้วก็วิ่งม้าอย่าลืม นะครับ วิ่งม้าเนี่ยนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถแลกของได้ทุกวันนะครับ ของวันนี้ผมก็ยังไม่ได้แลกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตามนี้นะครับ ผมก็จบไปนะครับสำหรับในส่วนของ Item Shop ทีนี้นะครับมันมีบั๊กอะไรบ้างนะครับบั๊กที่เขาจะพบเจอกันณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวตอนเช้าวันนี้แปดโมงเนี่ยมันจะทำการรีเซิร์ฟเวอร์อีกครั้งหนึ่งหอคอยเนี่ยอย่างของน้องผมเนี่ยมันอัพมาเป็นสิบวันเลยนะครับ แล้วมันกำลังจะเสร็จแล้วอ่ะในอีกแบบไม่กี่ชั่วโมงอ่ะนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเขาทำการปิดเซิร์ฟเวอร์ไปครับ แล้วมันก็ โป๊ะเชะ นะครับ เรียบร้อยครับ แม่งรีแม่งแม่งบั๊กอ่ะเอาง่ายๆแม่งบั๊กครับผมก็คืองานเข้าไปนะครับ ก็ที่เหลือถามว่าต้องทำยังไงแก้ไขยังไงก็คุณต้องรอนะครับ แล้วก็บางคนรับไข่ให้ได้ไม่ได้นะครับ บางคนรับไข่ให้ได้ไม่ได้ก็ต้องรออีกเช่นกัน หรือไม่คุณลองออกเข้าใหม่ อย่างผมอะตอนแรกก็รับไม่ได้ แต่ผมก็ออกเข้าใหม่ พอออกเข้าใหม่ปุ๊บแม่งได้เฉยเลยนะครับผมผมก็รับไข่ได้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้หอผมก็เนี่ยจะสิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ดีนะว่าผมมาฉุกคิดแล้วก็ฉุกใจอัพไปก่อนที่มันจะทำการปิดเซิร์ฟเวอร์ ผมก็เลยกดอัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เอากันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับกล่อง กาชาเกลือ วันนี้ผมจะแลกสักสามกล่องแล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดช่วงท้าย ผมขอดึงเร่งเอาไว้ก่อน เอ่อ นี่นะครับผม ลงทะเบียนมาเลยสามกล่อง ป้าบ แล้วก็ซื้อมาเลยสามกล่องป้าบนะครับ พอซื้อมาสามกล่องเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะแดงไหม นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งจะแดงหรือเปล่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนให้เขากดกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเร่งทีเดียวนะครับผม โอเค เราไปดูกันก่อนว่าคนดวงมันจะซวยเนี่ย เวลามันผสมของเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ติดนะครับ ตัวอย่างเช่นผมในคลิปนี้ไปดูกันครับ นี่ จัดให้ มังกรครบสามร้อยตัวแล้ว ผมได้แต่นั่งภาวนาว่าเฮ้ย หวังว่า หรืออาจจะหรือว่า เราจะมีโอกาสไหมนะ ที่เราจะได้เกตสักที เพราะหลักได้อาวุธมาก นะครับ จะได้ไม่ต้องสับอาชีพไปมารำคาญน่าเบื่อ อยากได้เกตสักทีพร้อมที่จะทำมากเลย ทำไมคนที่พร้อมทำมึงถึงไม่ดอก นะครับ แล้วสัตว์ฟ้าเนี่ย ผมสุ่มได้สามครั้งในการผสมนะครับ มันจะเอามาผสมได้สามครั้ง ถามว่าผมจะเอาเปลี่ยนแทนตัวอะไรครับ ก็ไอวีหน้าผู้งดงามผมนี่ไง นะครับ มันแบบว่าหงุดหงิดมันขวางลูกตาผมจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเร่งสัตว์ออกมาอีกสองตัวนะครับ เท่ากับว่าผมน่าจะผสมได้สามครั้งนะครับ แล้วเผลอๆอาจจะได้มากกว่านั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูอีกที น่าจะได้สี่นะ เออ คุณลองลองคิดดูแล้วกันผสมสี่ครั้งนะคนอื่นก็ผสมกันทีนึงติด ทีนึงติด ผมแม่งผสมแบบเป็นสิบสิบทีอ่ะ นะครับ ส่วนมังกรแดงก็อย่างที่ผมบอกว่าคุณก็แล้วแต่คุณแล้วว่าคุณจะเลือกอะไร ไม่ว่าจะเป็นสัตว์แดง skill แดงนะครับผม หรือว่าจะเป็นพวกเกล็ดหนังขาวแดงนะครับ สัตว์เลี้ยงที่ผมต้องการจะเอามาแทนก็ไอ้แทนตัวนี้แหละ ไอ้ปลาวาฬนี่แหละ เกลียดมันมากเลยนะครับผมไม่รู้จะเอามาทำไม กูไม่ใช่สายเวทซะหน่อย เออ พับผ่า ดังนั้นเรามาสุ่มก่อนแล้วกันนะครับ เราสุ่มตัดฟ้าก่อนแล้วกัน เพี้ยสองทีเรียบร้อย นะครับ เข้มเข้ม นะครับ ขออีกทีดิ จัดไปอีกหนึ่งเพลี้ย เฮ้ย มาน้ำมาแล้ว เรายังมีที่ปลดผนึกอยู่อีกหนึ่งอันใช่ไหมเออก็ปล่อยไปก่อนแล้วกัน โอ้เนี่ยผสมอะไรก็ไม่ติดนะครับ ไม่รู้จะทำไงแล้วนะครับ ดังนั้นเราลองมาลุ้นกันดูว่ามังกรสามร้อยตัวนี้ของผมจะได้เป็นอะไรมาอีกนะครับ เกล็ด หนังเขาแต่กูขอร้องเขาอย่ามา กูมีหลายอันแล้วเนี่ยบนหัวเนี่ย นะครับผม <laughs> ไปปลดผนึกกันครับ ได้แต่แบบว่าตีโพยตีพายแล้วแต่ว่าโทษเอ่อต้องมานั่งลุ้นดวงชะตาบุญมหาวาสนาส่งนะครับผม เฮ้ย ทำใจอยู่นานไหนไปสุ่มก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยออกมากดนะครับจัดไปครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอัปเดต patch ใหม่วันนี้เนี่ยเอาไอ้เจ้าลิงออกแล้วนะครับไอ้ลิงจักจักเอาออกไปแล้วครับผม ดูดิผมสุ่ม skill อ่ะเนี่ยดูนะเมื่อกี้สิบเอ็ดเนี่ยมาสิบสอง สิบสามแล้วเนี่ย ดูดิ ยังไงไม่มาแม่งไม่มีสีทองให้ผมเห็นสักตวง หายหัวไปหมดนะครับผมอย่าสุ่มเกินนะครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเนื้อ ไปสุ่มสัตว์แดงแม่งเลยไปครับ มีไหมดูดิ อย่าเรียกว่าสุ่มสัตว์แดงดีกว่าวะต้องเรียกว่าสุ่มสัตว์เขียวดีกว่าวะกูว่า เออสุ่มสัตว์เขียวแล้วก็ต้องเรียกว่าอะไรนะไต่เต้าขึ้นมาเป็นอะ สัตว์แดง เออมันจะมีบ้างไหมเนี่ยที่แบบว่าเปิดแล้วได้โทมครามเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเกมเนี้ยเปิดได้แค่ครั้งเฮ้ย เอาว่ะ ไหนขอลอง ปื๊ดปัดปื๊ดปัดโอ้ เห็นหน้ามันแล้วบ้องแบ้วจริงๆเลยอยากจะบ้องกับลูกตาสักทีหนึ่งเฮ้ยถ้างั้นเราก็สุ่มได้อีกครั้งนึงเด็ ไม่ใช่เดี๋ยวเราไม่เรียกว่าสุ่มต้องเรียกว่าผสม นี่ไงเรามีอยู่ในนี้หนึ่งตัวเอาออกมาครับ เออเอาออกมาเอาออกมา หนึ่งสองสาม ผสมดิมันจะมีดวงไหมปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย อ้าวเอาว่า โอ้ เออ ชีวิตมันเศร้าอ่ะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าคนมันไม่ได้ไงมันก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่วันยังค่ำ เออมันไม่ต้องคือเอาเงี้ยคนดวงจะเหี้ยครับพูดง่ายๆเลยดวงมันจะเหี้ยดวงมันจะเลวร้ายวินาศสันตโลมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับทำยังไงมันก็ไม่ได้หรอกครับครับก็ตามนี้แหละนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็อ้าวทำไมเกม โอ้โห loading อะไรอีกแล้ววะเนี่ย ไม่มาอีกครับ เงียบหายไป สองสาม ปีโอเคนะครับวันนี้ง่ายๆเลยโดยรวมแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับอ๋อมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเปิดให้ดูไม่ได้แล้วด้วยตอนนี้แม่งดันค้างแล้วก็ขึ้น loading อะไรก็ไม่รู้อ่ะนะครับมีอีกอย่างหนึ่งครับคือตั๋วเดินทางข้ามเวลานะครับตอนนี้รู้สึกว่าเอาออกไปแล้วนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมี feedback จากการที่แบบว่า คนส่วนใหญ่อ่ะมันอาจจะติด delay น้อยไปแล้วผมคิดว่าน่าจะมีคนจำนวนมากในการที่แบบว่า report เรื่องนี้ไปที่ตัว จี เอ็ม นะครับหรือว่าไปที่ตัว ผู้พัฒนาแล้วก็คงจะได้ข้อสรุปมาเร็วๆนี้ว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้ตั๋วเดินทางข้ามเวลาเนี่ย มันน้อยไปหรือเปล่ามัน delay น้อยไปไหมหรือว่าเขาอาจจะเพิ่มตั๋วเดินทางข้ามเวลาให้แบบว่าใช้เยอะขึ้นเพื่อที่แบบว่าจะไม่มีการที่แบบว่าโยกย้ายกำลังไปตีนั่นตีนี่อะไรหรือเปล่า นะครับหรือว่าการย้ายข้ามโซนอาจจะเสียมากกว่าเดิมหรืออาจจะติด cooldown อาจจะมี cooldown ว่าแบบการย้ายไปแล้วเนี่ยอาจจะติดเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับแล้วถึงจะย้ายได้หนึ่งครั้งเพื่อเพิ่มความเสถียรให้กับในตัวของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมดังนั้นเราก็ต้องรอดูเอาแล้วกันนะครับว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผมเงาะ Channel แล้วก็อย่าลืมนะครับ RICHMAN SHOP ครับ ถ้าร้านเติมเกมต้อง RICHMAN SHOP เท่านั้น bye bye ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ bye bye จ้ะจุบจุบ